ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพรว PerfectClipZ กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนแล้วก็ในวันนี้เนี่ยแพรวจะมาทำการรีวิวเครื่องประดับดอกไอริสนะคะก็คือน้องออฟฟี่เนี่ยเขานะคะอยากจะเห็นแพรวรีวิวนะก็จะเป็นแนวทางนะคะให้เพื่อนๆดูเนี่ยว่าดอกไอริสเนี่ยสวยหรือเปล่านะคะน่าซื้อหรือเปล่านะก็ดอกไอริสนะคะแพรวเนี่ยได้ทำการเอ่อทำอัลบั้มเครื่องประดับไปแล้วนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการแบบว่ารีวิวแบบละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้แพรวจะมาแก้มือนะคะเราเอ่อรีวิวให้ละเอียดมากที่สุดละกัน อ้าวคุณหมอโอ้โหสวยมาเชียวนะคะแตะเครื่องแล้วก็หนีเราไปนะโอเคถ้าแพลวนะคะมีโอกาสได้ฉีดน้ำหอมก็จะฉีดให้ดูแล้วก็พร้อมบอกเอฟเฟกต์นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ลุ้นกันไปนะว่าโจเซฟนะคะเขาเนี่ยจะไปจ้าเอ๋ใครนะ เหมือนว่าจะไปจ้าเอ๋นักบินกองทัพนะคะทุกๆคนโอ้ยแกคิดว่าแกตียาวขนาดนั้นเลยหรือไงฮะ โอเค รู้สึกว่าเพื่อนของเรานะคะจะโดนช่วยแล้วแต่ว่าอย่างแรกเลยที่พวกแกอ๋อเขาไปช่วยกันในโลกภาพถ่ายแล้วนะคะโอเคไม่เป็นอะไรโจเซฟนายจะเอาฉันวางไว้ในโลกภาพถ่ายใช่ไหมอืมได้เลยเดี๋ยวเราไปเอ่อปลดล็อกตัวเอง <laughs> ไปช่วยตัวเองในโลกภาพถ่ายนะคะทุกคนไม่ทราบเหมือนกันว่า อ๋อน่าจะเป็นเก้าอี้นั้นนะ โอเคไม่เป็นอะไรเดี๋ยวเรานะคะไปที่อื่นไปถอดรหัสกันดีกว่านะ เก้าอี้ตรงนี้แน่ๆนะคะ แน่ๆโบแมน โอเคไม่เป็นอะไร ยานี่ตีตูด้วยตีตูด้วย ตีตูด้วยตีตูด้วยตายหาเร็วตายหาเร็วตายหาเร็วโอ้ล้มพอดีเลยครับ อะไรวะเนี่ยโอ้โหแทนที่แพลวจะไปนะคะ ไม่เป็นอะไรให้เพื่อนเขาปั่นกันไปนะคะทุกคน แพลวควรที่จะบล็อกตัวเองนะเออทำไมฉันไม่ทำล่ะเนี่ย เออไม่เป็นอะไรนะคะเราโดนนั่งเก้าอี้ไปทีนึงค่ะแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีใครมาช่วยเราหรือเปล่านะ โหโจเซฟนี่นายจะมาตุ้งแช่ฉันอย่างนี้อีกแล้วนะเนี่ยหลวงปู่จะเอ๋นะโยม อย่าให้ตูเลยเฟดเลยขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะมาช่วยสลอยมาช่วยสลอยเร็วๆเร็วๆ very good โอเคเหมือนว่าเป้าหมายเขานะคะ เล็งแบบว่า เล็งสุดๆแล้วนะโอ้โหไปทรหัสกันครับพี่น้อง เฮ้ยเหลือสองเครื่องแล้วเหรอวะโอ้เร็วแท้ ก็เร็วเลยนะครับพี่น้องโอเค ตุยนอกโลก เงียบ <laughs> นักบินกองทัพตุยแล้วตุยอีกนะคะ อ้าวรู้สึกว่าจะยิงไปแล้วโอ้โหเพิ่งจะยิงนะคะเนี่ย ปืนเนี่ยเก็บไว้ดองไว้นะคะเพื่อที่จะมายิงในเออช่วงนี้นะเครื่องประดับชิ้นนี้เนี่ยเดี๋ยวแพลให้ดูออร่านะคะนี่มันจะเป็นแบบว่าเออผีเสื้อนะคะแล้วก็เป็นออร่าแบบจุดๆนะคะออร่าประกายนะเป็นสีม่วงนะน่ารักมากเลย อุ้ยนักบินกองทัพไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย เออแพลไม่ได้ดูเฟสนะคะก็อาจจะตุยแล้วก็เป็นได้นะแต่ว่าคนนะคะที่ต้องเตรียมเครื่องเนี่ยน่าจะเป็นตรงนั้นนะ โอเคไม่เป็นอะไรเรานะคะอยู่ไกลจากโจเซฟมากเลยเอ้า เอ้าเขาเพิ่งโดนไปครั้งแรกเหรอคะเนี่ยแพลเห็นล้มล้มบ่อยนะอ๋อเพิ่งจะโดนนะคะโอ้โห เพิ่งโดนเป็นครั้งแรกก็ไม่บอกฉันนะนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้อง มาเออเตรียมเครื่องเข้ารหัสนะคะทุกคน โอเค เตรียมเครื่องเข้ารหัสไว้แล้ว เดี๋ยวฉันไปช่วยเอง อือหือ ตายแล้ว ตายแล้ว โอเค เอาสิ เพื่อน เอาเลยครับ เอาเลยครับ เออ อ่ะ มาดูกันค่ะ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ skill นะคะทุกคน โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย อ่ะ เหมือนว่า แพทนะคะ จะดอดไปช่วยนะ โอเค ไม่เป็นอะไร ฉันช่วยหมอ อือหือ ขอบคุณครับพี่น้อง ก็แมวหน่าสู้ๆหน่อยนะเพื่อน ตาหน้ายังมีอยู่ ตานี้ไม่รอดไม่เป็นอะไร โอ้ย เป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัวมากนะครับ เดี๋ยวฉันเนี่ยไปเปิดประตูฝั่งโน้นเองนะ เธอไปช่วยเขาละกัน แมวน่ะ สู้ๆหน่อย เดี๋ยวเรานะคะ มาเปิดประตูฝั่งนี้นะ แล้วก็ถ้าเราออกได้นะคะ เดี๋ยวแพลวเนี่ยจะกด skill ให้ดูเลยทีหนึ่งนะคะทุกคน ก็เราจะได้ทำการเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะที่แพลวเนี่ยกำลังเล่นอยู่ก็คือจะเอา skin ของป๊อกแป๊กด้วยแหละนะ แล้วก็ skin ของผู้ชายนะคะ เหมือนว่าจะเป็น skin forward หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ นี่ ให้ดูเป็นช็อตสุดท้ายเลยนะ ก็คือมี เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นปีกผีเสื้อนะคะทุกคน อ่า น่ารักมากๆนะคะ สำหรับเครื่องประดับอันนี้ เดี๋ยวแพลวเนี่ยจะให้เพื่อนๆนะคะ ดูเครื่องประดับตอนอยู่ในห้องด้วยเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่แพลวกำลังจะ เออ เอา skin นี้นะคะทุกคน แล้วก็ skin ของผู้ชายเขาเนี่ย ไป skin ของใครเอ่ย เดี๋ยวไปดูนะคะทุกคน เหมือนว่าจะเป็น skin ของ forward หรือเปล่า เออ น่าจะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวดูทีหลังเนาะ หรือนักคิดเก็ตวะ โอเค มาดู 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 forward อยู่ไหนเอ่ย แพลวเนี่ยเป็นคนที่หา forward ยากมากนะคะทุกคน อ่ะอยู่นี่ไง นี่ไงมาซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย ใช่หรือเปล่า อันนี้แพลวไม่รู้เลย อ่า ใช่นะคะ ดอน โอ้โห เป็น skin ม่วงด้วยนะคะ หล่อเท่เลยนะ ถ้าได้มานี่ก็คือแบบ skin เพิ่มขึ้นมาสอง skin เลยนะคะ โอเค ดีดีดีมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนน้องน้ำหอมเนี่ยอยู่ตรงหน้าห้องล็อบบี้นะคะ คือแบบน่ารักมากๆนะคะ นี่จะเป็นดอกไอริสนะคะทุกคน ดอกไอริสคือแบบว่าเอามาไว้ในห้องโถงก็น่ารัก ก็แนะนำนะคะ ถ้าปรับเป็นกราฟิกสูงเนี่ยก็จะแบบสวยแบบนี้เลยนะ เออ น่ารักมากนะคะ แล้วก็มาใช้ skin นี้อีกด้วยเนี่ยคือแบบเลิศเลยอะแล้วคือที่แพรชอบ skin นี้นะคะ เห็นไหมตรงไหล่อะเออ ตรงบ่านะคะ แบบ ชุดเป็นลูกกรงอะทุกคน แล้วมีผีเสื้ออยู่ข้างในด้วยนะคะ โอ้โห สมก็เป็น skin ม่วงที่แบบว่าเลิศจริงๆนะคะทุกคน อะไรเนี่ยพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องละ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่มาชมกันในช่องของแพรวนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูในช่องของแพรวกันเยอะๆ แล้วก็ใกล้จะสร้างรายได้กันได้แล้วนะคะ ดูทุกคน เดี๋ยวเรามาบอกกันอีกทีนะคะว่าแพรวเนี่ยจะสร้างรายได้ได้ตอนไหนนะ แล้วเราเนี่ยก็จะมาแจกกันด้วยนะครับผม แจก สองพัน sub นะคะ skin ทอง อ่า ใครที่ยังไม่ได้นะคะ ใครที่ fail จากรอบที่แล้วเนี่ยก็มาลุ้นกันนะคะ ในรอบเอ่อของบัตร เอ้ยไม่ใช่ของ skin ทองนะคะทุกคน โอเค วันนี้แพรวเริ่มเบลอละไปแล้วนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย